รู้ไหมทำไมถึงต้องมา เรียนเรื่องของ TikTok ด้วย TikTok มีคนเล่นเป็นพันล้านคน อยู่ใน TikTok พันล้าน user เรานี่แหละเป็น user ที่มาเล่นใน TikTok เห็นไหมคะ คนไทยอ่ะมีทั้งหมดเจ็ดสิบล้านคนอ่ะ พี่รู้ไหมสี่สิบล้านคนเนี่ยสิงอยู่ใน TikTok เรียบร้อยแล้วเป็น user รวมถึงเราด้วยสิงอยู่ใน TikTok นี่แหละสี่สิบล้านคนอ่ะแล้วก็แบ่งเป็นผู้ชายผู้ชายเล่นเยอะกว่าผู้หญิงนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิงเล่น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในสี่สิบล้านคนอ่ะมันแบ่งเป็นสองกลุ่มง่ายๆนะเขาจะพูดเกือบทุกครั้งเลยนะคะ กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยคือกลุ่มคนที่เล่น TikTok แล้วมันทำเงินไม่ได้ มันไม่สามารถถอนเงินจากช่องทาง TikTok มันไม่สามารถหยิบเงินจากช่องทาง TikTok ไปแม้กระทั่งจ่ายค่าเน็ตเดือนแค่สองร้อย สามร้อยยังไม่สามารถหยิบเงินจากช่องทาง TikTok ไปจ่ายค่าเน็ตโทรศัพท์ได้เลยยังไม่สามารถไปจ่ายค่า Wi-Fi ได้เลยข้าวสักจานก็หยิบเงินจาก TikTok ไปจ่ายไม่ได้เลย อย่าหวังว่าจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟอย่าหวังจะทำให้คุณภาพชีวิตดีอย่าหวังว่าจะ มีรายได้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน ถูกไหมคะนี่คือกลุ่มหนึ่งนะแต่คนกลุ่มสองพี่รู้ไหม ที่เขาเล่น TikTok เนี่ยคนกลุ่มสองเนี่ย เขาทำเงินใน TikTok ได้อะ เขาสามารถเอาเงินออกจาก TikTok ได้อะจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตได้อะ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi เราใช้เน็ตสองอย่างอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นมือถือไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi ถูกไหมบางคนเอาไปจ่ายค่าบ้านค่ารถบางคนเอาไปปลดหนี้ปลดสินบางคนมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านต่อเดือนบางคนทำรายได้หลักหมื่นหลักแสนต่อวันจากช่องทาง TikTok และถอนเงินได้ภายในหนึ่งนาทีแล้วพี่อยู่กลุ่มไหนล่ะพี่ก็ต้องสำรวจตัวเองตอนนี้ หนึ่งหรือสองถ้าพี่อยู่กลุ่มหนึ่งพี่ก็เป็นผู้เสพไง ถ้าพี่อยู่กลุ่มสองพี่ก็เป็นผู้สร้างไงอ่ะพี่ก็สำรวจตัวเองแล้วพิมพ์มาค่ะ ว่าหนึ่งหรือสอง ถ้าหนึ่งคือคือยังไม่เคยได้เงินจาก TikTok เลยสักบาทเดียว นั่นแหละยังเป็นผู้เสพอยู่ แต่ถ้าวันนี้สามารถทำเงินจากช่องทาง TikTok ได้แล้วแม้แต่สิบบาทยี่สิบบาท ก็ถือว่าพี่เป็นผู้สร้างแล้ว อ่ะเราต้องสำรวจตัวเองก่อนทีนี้พอเราสำรวจตัวเราแล้ว แล้วเราอยากอยู่ฝั่งไหนล่ะ เราอยากเปลี่ยนไหม ไม่ผิดถ้าเราไม่ได้อยากเปลี่ยนไม่ผิดถ้าวันนี้คุณภาพชีวิตเราดีอยู่แล้ว เรามั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้วการหน้าที่การงานดีอยู่แล้วมีเงินในบัญชีเป็นล้านๆไม่เป็นไรเรามาเป็นคนกลุ่มหนึ่งเสพเพราะเราต้องการความสุขไม่ได้ผิด แต่ถ้าวันนี้ชีวิตของเราเนี่ย มันยังไม่ได้ดีอ่ะ มันยังไม่สามารถที่จะอยากกินอะไรก็ได้กินไปไหนก็ได้ไปอ่ะ พี่ต้องเปลี่ยนตัวเองไหมล่ะ ถูกไหมคะ หรือว่างานประจำอ่ะมันไม่สามารถที่จะเยียวยาหรือว่าดูแลชีวิต ของพี่ได้อ่ะอาจดูแลชีวิตตัวเองอาจจะดูแลได้แต่ไม่สามารถดูแลชีวิตครอบครัวได้หรือว่ารายได้ทางเดียวมันไม่มันยังไม่ตอบโจทย์พี่หรือรายรับพี่ไม่พอกับรายจ่ายพี่ต้องเปลี่ยนตัวเองไหมล่ะ พี่ก็ต้องเปลี่ยนตัวเองอ่ะจากหนึ่งเป็นสองหรือว่าผู้เสพเป็นผู้สร้างทันทีเพราะว่าพี่ต้องทำเงินเพราะพี่ต้องสร้าง รายได้พี่ต้องหาเพิ่มถูกไหมจริงหรือไม่จริงถามพี่ก่อนแล้วพี่อยากเปลี่ยนไหม อืมใครที่อยากเปลี่ยนก็เดี๋ยวเรียนด้วยกัน